New game mode
เออ
เฮ้ย
รอไอ้พวกอื่นมา
เลยปะ hardcore เลยปะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีกันเยอะ
สรุป
อย่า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 เพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ามาก่อนมาก่อนมารอรอเขาเองก่อน
รอก่อนรอก่อน
ใครใครใคร
เฮ้ยยืนกันเป็นบอยแบนด์ยืน
คนแถวแถว
นี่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 
ทุกคนแถวหน้ากระดานแถวหน้ากระดาน
ไม่ไม่ไปรับพวกไปรับไปรับพวกนู้นก่อนเดี๋ยวมันไม่รู้ทาง
รอบนี้กูเตี้ย
ไหนทุกคนอ่ะกูไม่เห็นทุกคนเลย
ข้ามสะพาน
เฮ้ยเฮ้ยดอมเฮ้ยดอมกับตู่รอนี่ดอมกับตู่รอนี่
สะพานมา
ออกไปแล้ว
ไปแล้ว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 
ไป
มัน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 ไม่ไปจริงหรอกมันรอจังหวะถ้าเราเข้า
เข้าเข้าไปเข้าไป
ตามจังหวะ
เข้า
เฮ้ยเข้าไปแบบสัก
เฮ้ยโถ
คนโหลดคนโหลดนานอ่ะคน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 โหลดคนโหลดนานคนโหลดนานไม่ต้องเข้ากำลัง
ไอ้เหี้ยผู้หญิงหมดเลย
มันได้ลาไปแล้วมันได้ลาไปแล้ว
โอ้ย
มันได้ลาไปแล้ว
เรามายืนเรามายืนรอก่อนนะเรามายืนรอเฉยก่อนนะปล่อยแม่งไปก่อน
เข้าไปเข้าไป
เร็วมาเร็วเร็วเร็วมันมี
ใครตามหลังมา
เชี่ยมันตามหลังมาแต่ไกลเลยยังไงยังไงแล้วก็ไม่ทันแล้ว
เข้า
เราก็เข้าไปเลยช่างมันช่างมันปล่อยไปไอ้ขี้เบ็ตตี้แม่ง
ไม้ตัว
สอบสอบเข้าไปแล้วโอ้ยเชิดเอาช่างแม่งเอามาเอามาเอามา
แซนอย่ามาแซนฟัก
ไอ้เหี้ย
คุย
โอ้ยมามามาช่างแม่งมาให้หมดเลยมามาให้หมดเนี่ยอยากให้มามึง
สังเกตว่าพออ่ะ
โอ้
แม่งมี cutscene ว่ะ
ธรรมดาที่ไหนอะ
คอนโทนจูเลียสลี
นี่เนี่ยคนผนึกคนผนึก
เฮ้ย
โอ้ย
เท่
เท่ว่ะ
เขามีเนื้อเรื่องเขามีเนื้อเรื่อง
อันนี้เขาบอกเป็นในเรื่องก่อน ก่อนปะก่อนในเรื่องหลัก
คนผนึก
มาเว็บผนึกมัน
คนที่ผนึกทั้งหมดอ่ะ
แล้วพวกกูมาจากไหนเนี่ย
หัวกูหาย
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 ไม่มี
หัวกูหาย
ไม่มีหัวต่างไม่มีหัว
The Witch Trial
เฮ้ยแต่ map แม่งทำมาดีว่ะไอ้
เกมมันสมจริงไง
ไอ้วิ่งได้ด้วยนะอย่าลืม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว Roblox จะเท่า จี ที เอ
ตามดอมมาทุกคนดูเป็นพวกมันสองตัว
เฮ้ยไม้มันใหญ่จังวะ
เฮียเฮียท่อนไม้อู้จะจะวาย
ไอพวกสัตว์
ไอ้เดิน
ไอพวกสัตว์
เดินไปสะพานเดินไปสะพานอ่ะก็ก็ไม่มีอะไร
มอง
แค่มันเท่ดี
เราลองเล่นเชิงเล่นเชิง
อย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าอย่าวิ่ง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 
เราเล่นได้แค่มุมมองเดียว
มี stamina ไหมเนี่ย
โอ้โหสะพานไอ้เหี้ยให้ยักษ์เดิน
ตรงตอนนี้กู
โอ้ยไอเชี่ยนี่ไอเชี่ยนี่
คือคือตรงนั้นกูตอนนี้กูโดนมาแล้วเว้ยแต่กูไม่ค่อยกลัวอะไร
มึงอยู่ดีก็จำไปสัตว์โอ้โห
ไอ้เหี้ยโอ้โหกูพูดเลย
ช็อกเลยอะเมื่อกี้
ขอให้เราทำไปหาผีเสื้อเป็นเอาอีกแล้ววันไหน
เสื้ออีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสกูบิดูไหมเขาบอกให้เราหาอะไร
ไอ้ไกด์เลยอ่ะไกด์เนาะ
อันนี้อันนี้ไกด์
เฮ้ยหรือว่า
เฮ้ยเฮ้ยใช่ป่าวบูมนั่นน่ะ
เฮ้ยนั่นไงเอ้ยใช่เดี๋ยวนะกูไม่น่าใช่
ไหนไหนไหน
ใช่ป่าวะ
เฮ้ยใช่วะใช่บูมใช่
ใช่เหรอเจอแล้วง่ายขนาดนี้เลย
โอ้ดีนะกูไม่เดินไปทางนั้น
เฮ้ยแม่งกด e take โอ้โหเดี๋ยวนี้เกม
เขาเปลี่ยนปุ่มจากคลิกซ้ายเป็นกดตัว E แทน
เฮ้ยดีมากเลย
ทำดีทำดีทำดี
ดีแบบดีอุ้ยเชี่ยกูตกใจ
โปเกมอนโปเกมอน
ไอ้เหี้ยดอมมากูตกใจ
ใจเดียวแม่งเหมือนผีหน้าขาวเหมือนผี
จัดดอมเกลียดมึงดอมแต่กูรู้มึงรักครอบครัวฉะนั้นกูปล่อยมึงไปก่อน
แต่มันไม่รักพวกเราแล้วไหน
นั่นแหละ
ทุกคนอยู่ไหนกันหมดอ่ะกูไม่มีไฟอ่ะไม่
กลับมาที่ประตู
I don't have friend I have myself
มึงไม่มีไฟได้ไงวะเพื่อนมึงกดเลขหนึ่งดิเพื่อน
อ๋อ
very good หมีกูให้มันกดเลขหนึ่งไปละ
สกูบิดู
ไปไปไป
ขวา
ไปรอ
แต่ว่าเราต้องตามหาตามตามหาวิญญาณที่หายไปอ่ะ
โอเค
ขวา
ไปทางนี้แล้วกัน
งั้นกูตรงงั้นกูไปด้านซ้าย
โดนปาดนะ
กูไปไกลนายแล้วกัน
ไปทางนี้แล้วกัน
ทำไมตะเกียงไม่ค่อยสว่างเลย
โห
กูไปกับอัดกัน
เชื่อเขาวงกตปะเนี่ยมันเขาวงกตปะ
ก็ใช่ไง
เขาวงกตอีกแล้วเหรอ
มันจะตกเกียร์แล้วป่ะวะมือเนี่ย
อืมเป็นไปได้
มือ
อย่าเลี้ยว
เฮ้ยทำไมเสียงเพลงดับวะ
เพลงจบเปล่าเพลงหมดเฮ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เพื่อน
เฮ้ยมันยัง detect เราไม่ได้มันยังไม่ detect เรา
เดี๋ยวไปดูดิเดี๋ยวไปดูดิ
น่าจะเป็น monster ที่ไล่ล่าเราเนี่ยอะไรเงี้ยไม่น่ามีอะไร
ไอ้เชี่ยนี่สัตว์ละแน่อีกแล้วดอกปังกูอยู่ได้เป็นโลกอ่ะ
ไม่นั่นมือต้องใช้หมด
ไอ้มือนี่ไม่ได้ทำอะไรเราป่ะวะ
มืด
เออ
มาแล้ว
ตันเหรอ
เฮ้ย
เชี่ยวิ่ง
มาแล้ว
เสียงเสียงนี้มาจากไหน
วิ่งหนีเราจะทำไหมตรงไปหรือไง
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไหม
เลี้ยวขวาโอเคได้
มันตามอยู่วะเอ้ยเราเจอทางละเอ้ยเรา
เฮ้ยต้องหาผีเสื้อแน่เลยเนี่ย
เชี่ยมันตามอยู่เหรอ
เฮ้ยมันอาจจะหมดแล้ว
เลี้ยงเลี้ยงเต็มหน้าไว้เลี้ยงเลี้ยงเต็มหน้า
เลี้ยง stamina เลี้ยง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 
เฮ้ย
กูต้องฉีกกูต้องฉีกซ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไปหน้าเดี๋ยวซ้ายอ่ะชิบหายมาตามไปถึงแล้วตันไหมเนี่ยตันไหมเนี่ยซ้ายซ้ายซ้ายเอาเฮ้ยวันนี้วันนี้ทุกคนวันนี้ทุกคน
ช่วยด้วย
พาตีมาหาพาตีมาหาพาตีมาหาตรงนี้ก็มีเฮียตรงนี้ก็มี
เอาเฮียอะไรไง
อ๋อ
เราเหลือสองคนแล้ว
นี่มันมีกี่ตัววันนี้
เพื่อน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 ฟังกูนะมันกด E ชื่อ
เอาอะไรมาก็ไม่รู้เอาอะไรมาก็ได้ก็ไม่รู้
มันสามารถมันสามารถกด E อะไรบางอย่างในตัวมันได้เพื่อน
จุจุต้นไม้จุต้นไม้
กูหยิบอะไรออกมาได้ก็ไม่รู้
ต้องกดหยิบ
ใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
มันต้องรอคนหนึ่ง
มันจะ
เฮ้ยแต่แสงไฟแม่งสวยสัตว์อะมองไกลๆแม่งสลัวสลัว
ว่าเราเราเราต้องเอาที่เปล่าเอาวิญญาณจากไอ้พวกพวกที่มันไล่เรามาใส่มาใส่อันนี้เปล่า
ต้องใช่
ไม่อ้วพวกเราสายตาสั้น
สองตัวอยู่กูมากูละหนึ่งคนไม่ใช่คนกูผิด
หนึ่งตัวเดี๋ยวรอเนี่ย
แต่ว่าเวลามันกินคนไปแล้วอะมันยืนนิ่งสักแป๊บนึงเลย
ดอมดอม
มันแยกกูมา
ไปเอ้าเฮียมันวิ่งออกไปแล้ว
มันกลับมาด้วย
เฮ้ยนี่ไงต้องเก็บให้ครบเพื่อน
เก็บคนมาวางโอเคงั้นต้องไปหา
เอ่อเพื่อนผีแต่ละตัวมันของต่างกันเพื่อน
นั่นแหละโอเคกูเก็บ
โอเคมากูไปดู
แล้วไงต่อ
ครบแล้วก็ด้านหลังเราก็มาไงเพื่อน กูวิ่งแหละกูไม่สน
ไอ้มือกูคิดว่าจะแน่ไอ้เหี้ย เครื่องประดับ
ก็แค่มือมึงจะเอาอะไรมึงอยากมึงอยากให้มือขยับได้เหรอ มึงจะเอามากกว่านี้อีกเหรอ
ยืนเลย
ขยับลงมาตบเกียงกู
เนี่ยเนี่ยมึงมึงขึ้น loading มาเนี่ย
อ่ะมันโหลดมันโหลดอยู่เหมือนกัน
โอเคสวยเอ้ยโอ้โหอะไรเบตตี้มึงแม่ง
ตี้มึงได้มาฟรีๆเลยโอ้เอาเช่นเอา
อ๋อมันออกไปแล้ว
อ๋อยังอยู่ไอสัตว์เอ้ยโอ้ยอยู่อยู่อัด trash อยู่อัด trash so trash
มันยืนเฉยๆเมื่อกี้มันยืนเฉยๆตรงกลาง
อยู่
อืมไม่มีอะไร
เอาเหี้ยโอ้
โอเคโอเค
มีหายไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรเนี่ยโอ้
ตกใจ
มันมีจริงนะเพื่อน
อยู่ห้องโอใช่เมื่อกี้หน้ามันอยู่
หน้าดอมเลยเพื่อน
เลลินี
แม่งบอกบีไฮยู
กูหันหลังเลยครับ
หันตั้งนานไม่เห็นมีอะไร
เอ้า ให้กูเข้ามาแค่นี้แล้วก็ปล่อยกูออกมา
ให้กูเข้ามาโดนจำแล้วก็ออกไปเนี่ยนะเพื่ออะไรวะ
ขอบคุณไอสัตว์
ไอ้เปรตไอ้ไกด์หายปะวะอ๋อไอ้ไกด์หาย
กูหายได้
อยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มึงมานี่แต่อะไรเนี่ยไกด์มึงมาตั้งแต่อะไรเนี่ย ยัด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 
เข้าไปผลักเข้าไปผลักเข้าไป สปีดใช้ได้ไหมไม่ได้
กูเป็นทาซาน
เอ้ยกูอยากเป็นด้วย ไอ้ปะรอรอเพื่อนกันปะ เบตตี้มาละ
เราสามารถซ่อนในในในพุ่มไม้ได้นะเพื่อน
ฮะ อะไรนะ
ถ้าได้ยินเสียงเท้า
อะไรนะ
ไหนพุ่มไม้
แล้วพุ่มไม้แล้วพุ่มไม้เรายัดกันได้ไหม
ไหนพุ่มไม้
ไหนนี่เหรอ
น้ำออมคีบอยู่ที่ด้วยแต่ว่าพุ่มไม้ทั้งหมดจะไม่ทำให้มึง ซ่อนได้จริงๆพุ่มไม้อะไรก็ไม่รู้ไอ
เนี่ยนะพุ่มไม้
in the bush
ได้เหรอมันแอบไม่ได้
เตรียมตัว
เอ้ยเพื่อนฟังเสียงตีนให้ดี
เอออยู่ดีเสียง
ไม่ได้ยินให้ซ่อนในหญ้า ในบุชพุ่มไม้
เออ
พุ่มไม้เข้าไม่ได้นะสุดแบบพี่เฮีย
ขวาไลท์เอ้ยนั่นไง
โอเคกูแล้วพุ่มไม้เจอแล้วบันเริ่มเลย
ขวาไลท์ซ้ายดี
เสียงเท้า
กูไปดู
มาแล้วเสียงเท้ามาแล้ว
ไม้อยู่ไหน
พุ่มไม้
ไหนพุ่มไม้
ไหน
ไม้
นี่ไงพุ่มไม้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อนี่เอาพุ่ม
อ่ะกูกูชิงแอบก่อนเลย
ได้เหรอ
ได้
อ๋อมันสอนกัน
ได้เหรอ เยอะขนาดนี้มึงยัดกันได้เหรอวะไม่น่าได้
นี่พุ่มพุ่มอยู่นี่พุ่มอยู่นี่
อุ้ยอุ้ย
เชี่ยพุ่มเข้าพุ่ม
เนียน
โดนดอม
เรียบร้อยไอ้ดอมไอ้ดอม ไอ้ดอม
ดอกแม่งโง่ว่ะ
ไม่ไปเลยยังไม่ไป
เดี๋ยวมาเช็คพุ่มไม้นะ
มันหนึ่งตัวเลย
แต่
เดี๋ยวแค่เข้าพุ่มไม้มันเงียบ
เซฟโซนเซฟโซน
แค่เข้าแค่เข้ามันก็ไปเลยว่ะ
เราต้องไปทางไหนอะอัด
น่าจะตรง
เยอะเกินว่ะเพื่อนเยอะเกินว่ะ
อันนี้ไม่ใช่อัดเหรอนี่ไกด์เหรอ
เฮ้ยทางไหนวะน่าจะทางนู้นทางนู้นทางนู้น
แค่เข้าพุ่มมันก็ไปหมดเลยว่ะ
ตามดอมมาเว้ยเชื่อกู
อ่าน้อง
ตามดอมเฮ้ยไกลคอยมึงโชคดี
เราต้องหาดาบมา
ดาบเนี่ย
儚くたゆたう世界を君の手で守ったから今はただ翼を畳んでゆっくり眠りなさい永遠の安らぎに。
包まれて Love through all eternity 優しく見守る私のこの手で。